คลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนสำหรับค่าเฉลี่ยเจ้า อาร์ เซเว่น นะครับ ผมใช้น้ำมันกระพริบเนี่ยไปทั้งหมด ห้าสิบ กิโลนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับ พี่น้องนะครับ ชาวลพบุรีนะครับ ใส่ชุด นะครับ เจ้าสไปเดอร์แมนมาด้วย พี่ๆเขาว่าจัดลายนะครับหนึ่งแถวสองแถวนะครับ ก็จะจัดลายเรียงเดี่ยวยิงยาวไปอย่างนี้นะครับ มากันแล้วปูนปูนสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Shadow Rider นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอ้น Shadow Rider อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศในส่วนของทริปประจำปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นทริปที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับผมทริปนี้เป็นทริปที่ททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดนะครับผมซึ่งวันนี้เราพาเจ้าล็อกแมนนะครับมาเก็บกิโลด้วยนะครับผมเป็นทริปที่เหมาะสมมากๆผมอยากเก็บ หนึ่งพัน กิโลแรกให้ครบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเก็บภาพบรรยากาศในส่วนของทริปนะครับที่เราจะไปในวันนี้ทั้งหมดมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเก็บ เอเวอเรจ ก็คือการเก็บค่าเฉลี่ยของน้ำมันที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ว่าเราขี่ไปทั้งหมดกี่กิโลและน้ำมันใช้ไปทั้งหมดกี่ลิตร เราจะคำนวณให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับว่าทริปเนี้ย <laughs> สวัสดีครับว่าทริปเนี้ยใช้ค่าเฉลี่ยไปทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะคำนวณเก็บไว้ให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยคล้ายๆคลิปเจ้าคลิกหนึ่งหกศูนย์นะครับคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนสำหรับค่าเฉลี่ยเจ้า อาร์ เซเว่น นะครับก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Shadow Rider ด้วยนะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือสนุกสนานอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศในการออกทริปท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ ไป อ่านี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศนะครับ โอ้เป็นการรวมตัวชุดใหญ่มากๆนะครับ หัวขบวนนะครับแล้วก็ไล่มาตาม ลำดับนะครับก็จะมีสติกเกอร์ลำดับให้นะครับ ลำดับที่เราได้คือหมายเลขหกสิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวมาแปะกันใน paper นะครับผู้ลงทะเบียนนะครับสำหรับเหล่า biker จะมีทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบคันนะครับกลุ่มเหล่า biker กลุ่มเหล่าบิ๊กไบค์ที่ท่องเที่ยวแบบ safety นะครับเพราะว่ามีการนำโดยขบวนรถนะครับตำรวจทางหลวงแล้วก็มีผู้ว่านะครับผมจังหวัดลพบุรีมาเปิดงานในพิธีนะครับสะท้อนสังคมในการขับขี่ท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ นี่เราก็มากับจันท็อปด้วยนะครับ นี่จันท็อปก็พาเจ้า ซูซูกิมาเช่นเดิมนะครับนี่ได้เบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับ
วันนี้ยังไม่ออกครับ
นี่เดียววันนี้จะไม่ออก ของผมหกสิบเจ็ดก็ตามๆกันไปนะครับในส่วนของการที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็เราลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของออนไลน์เสร็จแล้วก็มาหน้างานก็จะมีการลงทะเบียนนะครับหน้างานแล้วก็รับเสื้อนะครับที่เราแจ้งไว้ว่าจะรับเสื้อไซส์อะไรนะครับรวมถึงข้าวนะครับผมที่จะมีให้ในตอนเช้าก่อนจะออกเดินทางนะครับและก็สติกเกอร์ในการติดรถนะครับก็จะมีมาให้ด้วยนะครับผมน้ำดื่มก็จะมีพร้อมรวมถึงร้านกาแฟนะครับของพันไทยนะครับที่เรามาจอดที่ปั๊ม พี ที แห่งนี้ก็จะมีพร้อมบริการนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดูนะครับว่าน้ำมันทั้งหมดที่เราใช้ไปเนี่ยมันตกกิโลละ กี่บาทนะครับผมในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะตกประมาณเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆอยากดูค่าเฉลี่ยนะครับในส่วนของเจ้า อาร์ เซเว่น โอเคตอนนี้น้ำมันเต็มถังครับผมถึงเหล็กเรียบร้อยเดี๋ยวเราใช้ทริปสองนะครับก็คือทริปสองนะครับ โอเค reset เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราขี่ไปแล้วทั้งหมดเนี่ยใช้กี่กิโลแล้วก็ใช้ทั้งหมดกี่ลิตรแล้วก็เติมน้ำมันทั้งหมดกี่บาทนะครับได้เวลาออกนะครับทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เราก็เข้ามาใน จังหวัดลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดีนะครับผมที่เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดทริปนี้นะครับก็จะมีตำรวจนะครับที่อยู่ประจำ จังหวัดลพบุรีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ก็จะคอยช่วยเปิดไฟเขียวนะครับทุกไฟเขียวให้ผ่านแล้วก็ทุกแยกก็จะช่วย การรถให้ขบวนได้ผ่านนะครับ ก็ อาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับชาวบ้านยังไงก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นตัวแทนสำหรับ ทีมทริปนะครับขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับ พี่น้องนะครับชาวลพบุรีนะครับชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับ น่าจะใกล้ถึงสถานที่ จุดแรกนะครับที่เราจะ ไปเยี่ยมชมกันนะครับหลังจาก ออกเดินทางมา นี่ทั้งขบวนเดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้าดีกว่าขออนุญาตนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ขบวนยาวนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ โอ้ ขอบคุณครับตอนนี้เราก็มาถึงพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับเข้าไปชมบรรยากาศภายในโดยจะมีพี่ๆไกด์นะครับมัคคุเทศก์ในการนำเดินท่องเที่ยวแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆนะครับเนื่องจากว่าทริปนี้เป็นทริปที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดนะครับ อย่างที่เราแจ้งกันไป แน่นอนว่าก็ต้องมีมัคคุเทศก์ในการนำขบวนเพื่อดูสถาปัตยกรรมเก่าๆนะครับ ณ ที่แห่งนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปชมภาพบรรยากาศภายในนะครับ วันนี้ก็มีพี่ๆตำรวจเข้ามาช่วยนะครับ เยอะเลยต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจด้วยนะครับทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ดูรถเยอะมากนี่ผมเดินจากสุดนู่นมาสุดนี่เลย นะครับ ฝั่งนี้ก็จอด สองชั้น นี่นะครับทุกคนก็สุดกำแพงเลยนะครับ นี่มีพี่ๆนะครับ เยอะเลยมาร่วมกันนะครับ อ้าวอาจารย์ท็อปจอดนี่ โอเคมาเจออาจารย์ท็อปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆมามากหน้าหลายตานะครับ คนรู้จักกันก็เยอะคนในแวดวงสองล้อก็เยอะนะครับ ก็เป็นพี่น้องกันนะครับ สนุกสนานไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในกันดีกว่า เก็บภาพเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วกันนะครับ ก็เรามีอีกหลายๆสถานที่ให้ได้รับชมนะครับ แล้วก็บรรยากาศอื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเค
โอเคนะคะ ฟังนกแก้วเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งจังหวัดลพบุรีไปก่อนนะคะ เชิญค่ะ
อู้คนเยอะมากนะครับ
ไปดูท่อประปาค่ะ
คนเยอะมากเลย
เป็นดอกไม้ปลูกสวย
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในนะครับ ซึ่งเป็นเขต พระราชวังชั้นในนะครับ ด้านใน
ในพงศาวดารในเอกสารหลาย
ก็ถือว่าเป็นทริปสุดพิเศษมากๆนะครับ เนื่องจากว่า มีเจ้าหน้าที่พิเศษในการพานำเข้ามานะครับ ณ ที่นี่นะครับ
สมานพร สมานพร
นี่นะครับ
ลง ตาไกลขนาดนั้นค่ะ ลงค่ะ
ถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมในส่วนของพระราชวัง นี่คืออ่างอาบน้ำของชาวอิหร่านนะครับ ในยุคพระนารายณ์นะครับ นี่น้ำจะไหลจากโน่นมานะครับ ผ่านนี่นะครับ จะเห็นหินแกรนิตนี่ครับ ตรงนี้ครับหินแกรนิต ไหลไปนู่น ตรงนี้แกรนิตนะครับ นี่ แล้วก็ออก ท่อตรงนี้ แล้วก็ออกรูนี้กลายเป็นน้ำไหลออกไปนะครับ จากุชี่โบราณนั่นเองนะครับ
ตลอดเส้นทาง
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปทานข้าวนะครับ นี่มุ่งมาทางวัดเชิงท่านะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าขบวนค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็เป็นร้อยเนาะ วันนี้ก็มีพี่สไปเดอร์แมนมาด้วยนะครับ นี่ นี่พี่สไปเดอร์แมนเราโอ้โหสุดยอด นี่รองเท้าแกรองเท้าอยู่ข้างในใช่ไหมโอ้เป็นรองเท้าด้านในด้วยเนี่ยแกอย่างเท่ใช้นินจานะครับผม ตัวพันนะครับมาขับขี่แล้วก็ใส่ชุด นะครับ เจ้าสไปเดอร์แมนมาด้วย สุดยอดเลยพี่ ทริปใหญ่ๆอย่างนี้ก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ ร้านที่เราจะมาทานข้าวกลางวันนะครับ นั่นคือร้านแพบ้านริมน้ำนะครับ นี่วิถี biker วิถีสองล้อเสร็จมาวิถีสองเท้าต่อ เดินไปกินข้าว อากาศโคตรดี ร้อนไหม้ผิว สะใจดีเหลือเกิน ก็สำหรับทริปนี้นะครับ พักกลางวันเรามาพักที่ริมแพนะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ ผมเป็นข้าวแบบเดินตักเองนะครับ มีแกงเห็ดนะครับ ผมมีพะแนงไก่ แล้วก็มีผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นหมู ลาบเหรอครับ ลาบกะเพราหรือเปล่า น่าจะเป็นลาบกะเพราแล้วก็ต้มยำปลานะครับ ก็เดี๋ยวทยอยมาเติมไปเรื่อย แล้วก็ฝั่งของหวานก็จะเป็นผลไม้นะครับ แตงโม แล้วก็ยำ ยำผลไม้ใส่กุ้งนะครับ ยำผลไม้ใส่กุ้ง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบก็จะอยู่ที่ริมน้ำเลยนะครับ ก็เป็นแพริมน้ำเลย ก็จะได้บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศแพริมน้ำนิดนึงนะครับ ก็อากาศโล่งนะครับ ถ่ายเท ก็ไม่ร้อนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงตรงพอดี ส่วนบางท่านที่ชอบเย็นๆนะครับ ก็จะมีห้องแอร์ด้านในด้วยนะครับในห้องแอร์ ห้องแอร์ตรงนี้ แล้วก็มีชั้นสองอีกเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปโซยกันดีกว่า ครับ ก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ ออกไปสู่สถานที่ต่อไปนะครับ ผู้นำขบวนก็เรียกเรียบร้อยครับ เราออกช้าๆหน่อยเพราะรถเราท่อดังกินข้าวกลางวันกันอิ่มกันน่าดูเลยแต่ละคนพร้อมลุยมาก ตอนนี้เราจะเข้าไปในค่ายทหารนะครับ ซึ่งหน่วยสงครามพิเศษนะครับ ก็มารับด้วยตัวเองเลยนะครับ เพื่อเข้าไปในค่ายนะครับ เข้าไปกันหลายคันแล้ว เราเข้าขบวนดีกว่าครับลุยกันต่อลุยกันต่อในเมืองก็ใช้รอบต่ำๆไว้ครับผม เกรงใจนะครับชาวบ้าน ส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวก็จะเป็นสายทัวริงนะครับ ก็เป็นรถแนวสไตล์การออกทริปซะมากกว่านะครับ แนวสปอร์ตแบบจ๋าๆเต็มร้อยใกล้เคียงเราเนี่ยถือว่าน้อยนะครับเจ้าล็อกแมนวันนี้คือมาฉายเดี่ยวเลยที่เป็นสปอร์ตที่ต่ำที่สุดนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเลาะไปดูขบวนนะครับนี่พี่ๆเขาว่าจัดลายนะครับหนึ่งแถวสองแถวนะครับก็จะจัดลายเรียงเดี่ยวยิงยาวไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะมุ่งไปสถานที่ปลายทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบสองแถวอย่างนี้ตลอดไปนะครับ นี่เราก็ได้เข้ามาในส่วนของค่ายทหารนะครับ ถือว่า พิเศษมากๆเลยนะครับพี่ทหารก็เป็นคนพาเข้ามานะครับ สวัสดีครับผม นี่ พี่ทหารก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ โดยปกติตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้นนะครับหรือผู้ที่ติดต่อราชการจริงๆนะครับ จะมาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาอย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ทททนะครับก็ จัดการให้นะครับผมแล้วก็พี่ทหารเนี่ยต้อนรับด้วยความยินดีอย่างมากนะครับ โอเคตอนนี้ก็คือถึง จุดที่จะจอดรถกันแล้วนะครับสี่แถวโอเค พี่ๆทหารก็รอต้อนรับนะครับแล้วก็รอบวงสรวงสักการะ บูชาองค์พระนารายณ์นะครับที่ศูนย์สงครามพิเศษแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็หลายชีวิตนะครับผมสองล้อก็มาสนุกสนานกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ายินดีมากๆแล้วก็ได้รับคำชมจากพี่ๆตำรวจแล้วก็ทีมงานและข้าราชการนะครับว่าเป็นทริปที่ โอเคแล้วก็เหมาะสมนะครับผมในเรื่องของทั้งขบวนในการขับขี่แล้วก็เรื่องการจราจรนะครับรวมถึงการเคารพซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช้เสียงดังไม่ยกล้อไม่เบิ้ลนะครับผมในสถานที่ราชการหรือเขตชุมชนนะครับแล้วก็รวมถึงไม่ได้ขับรถเร็วด้วย
ราชการ ครอบครัวชาวรบพิเศษ ตลอดจนชาวจังหวัดลพบุรี สืบมาจนถึงปัจจุบัน
ทางพี่ทหารศูนย์สงครามพิเศษนะครับก็เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ขี่วนนะครับ รอบสนามศรีหราชเดโชนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสนามหลักสนามใหญ่ของที่นี่นะครับศูนย์สงครามพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการเดินสนามการเดินแถวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับทางพี่ๆทหารก็ให้วนนะครับที่สนามความจริงเขาก็จะให้เดินวนนะครับแต่พอดีเราเป็นแก๊งบิ๊กไบค์ เลยได้ขี่วนนะครับไปกันเลยไปกันเลยชูดกันเลย นี่ถ้าเขาไม่ห้ามเสียงดังเนี่ยผมชูดโชว์แล้วเนี่ย <laughs> เหงาจังเลยสายสปอร์ต แม่เขาให้วนอย่างนี้แล้วผมอยากเทโค้งจริงเลย ตอนนี้เราก็ถึงพระที่นั่งเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเย็นขนาดไหน <laughs> เพราะชื่อที่เรามาก็คือพระที่นั่งเย็นนะครับที่เขาบอก นี่เราจอดนี่เลยข้างหน้าเลยแล้วกัน นี่ จัดไปพระที่นั่งเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาเย็นๆกันดีกว่าโอ้ จริงพระที่นั่งเย็นจริง เฮ้ย พระที่นั่งเย็นอ่ะคือเข้ามาแล้วแบบไม่มีแดดเลยอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้แดดเยอะมาก จันท็อปพระที่นั่งเย็น เข้ามาแล้วไม่มีแดดเลยเย็นจริง เข้ามาแล้วไม่มีแดดพระที่นั่งเย็นพี่ โอ้อากาศดีสมคำล่ำลือ โอเค ก็เริ่มหาที่จอดกันนะครับนู่นยาวไปยันนู่นเลย เราได้ที่จอดด้านหน้าก็โอเคหน่อยมาเร็วอ้อมาเร็วเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าปกติเราอยู่ท้ายขบวนเราก็จอดหลังสุดคนมาเร็วก็ได้จอดที่ดีๆนะครับง่ายๆด้านหน้านี่ก็เป็นบรรยากาศในพระที่นั่งเย็นนะครับเข้ามาแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับ นั่งตรงไหนก็เย็นนะครับสมชื่อจริงๆเพราะว่า ลมเนี่ยถือว่าพัดรอบทิศทางเลยนะครับ อ๋อทางขบวนก็เดินไปด้านในฟัง อาจารย์สร้อยนะครับผม ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ พระที่นั่งเย็นที่นี่นะครับ ส่วนเราก็ ขอนั่งพักเก็บบรรยากาศสักครู่เมื่อกี้จะนั่งหลับมากกว่า กระดกสปอนเซอร์เย็นๆแล้วยังไม่ตื่นเลย แดดมันร้อนแล้วตื่นเช้ามันเลยง่วงมากเลย ก็เดี๋ยวเราเคลื่อนขบวนนะครับ ตามตารางก็น่าจะไปงานกระท้อนอีกสักหนึ่งที่นะครับแล้วก็จะไหลกลับแล้วนะครับ นี่นะครับก็มาถึงเทศกาลกระท้อนหวานนะครับของดีลพบุรีนะครับ ก็ทางนายอำเภอนะครับก็เตรียมจุดให้เหล่าไบเกอร์นะครับไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปนี่คือผ่าตลาดเข้าไปเลยนะครับ อย่างที่บอกครับผมก็ต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือนะครับอำนวยความสะดวกให้กับทริปไบเกอร์อย่างพวกเรานะครับได้มาสนุกสนุกนะครับผมแล้วก็ทำตามกฎระเบียบของสังคมนะครับ ว้าวกลางตลาดเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย กลางตลาดเลยรบกวนเขาไหมเนาะแต่คงไม่นะครับ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็น่าจะเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะให้เหล่า biker มาจอดรถในเต็นท์กลางตลาดตรงเวทีกลางแห่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาของกิน ของดีนะครับเมืองลพบุรี
นี่เรามาทั้งทีก็ต้องจัดซะหน่อยครับผมก็จัดชุดยำนะครับกระท้อน แบบสดๆเราลองกินแล้วมันก็อร่อยหวานนะครับแต่ว่าเราไม่ถนัดปอกเราเอาแบบที่เขาปอกมาให้ดีกว่า บรรยากาศนะครับโดยรอบงานกระท้อนนะครับนี่ก็เป็นขบวนเรานะครับ โอ้ รถแบบหลายซีซีรถที่แบบหาดูยากๆก็มาเยอะนะครับทริปนี้เยอะแยะมากมายเลย
เป็นภาพบรรยากาศนะครับ กำลังจะเดินทางออกนะครับแล้วก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพนะครับ ไปกันแล้วไปกันแล้วไปเป็นขบวนนะครับ โอเคทริปนี้จบสมบูรณ์นะครับไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดเหตุขัดข้องใดๆระหว่างทริปนะครับ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สนุกสนานกันทุกคนนะครับ น้ำมีดื่มตลอดทางของกินก็อาหารตอนเช้ากินเรียบร้อย อาหารกลางวันก็กินเรียบร้อย ส่วนอาหารเย็นๆหรืออาหารก่อนที่จะไปกินมื้อเย็นที่บ้านของแต่ละคนก็มาเล่นที่ของดี เมืองลพบุรีก่อนนั่นก็คือเทศกาลกระท้อนนะครับที่นี่เอง ก็แต่ละคนก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวแยกย้ายนะครับ แต่ว่าแยกย้ายที่นี้หมายถึงว่าคือยังไม่ได้แยกตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวไป ขี่ออกไปตามเส้นทางจนถึงถนนเอเชียแล้วก็แยกย้ายกันกับเส้นทางของแต่ละคนนะครับ เฮ้ยสไปเดอร์แมนมาแล้วโอเค
นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศภาพโดยรวมของทริปวันนี้ที่เรามานะครับผมกับเจ้าล็อกแมนนะครับที่พามา run-in กันนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่เก็บมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Shadow Rider ด้วยนะครับถ้าจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าสนุกสนานนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางนะครับ บรรยากาศโดยรวมสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบาย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนะครับผม ตอนนี้เราใช้น้ำมันเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ไปเยอะมากใช้จนถึงทริป F ทริป F คือน้ำมันกระพริบครับ และผมใช้น้ำมันกระพริบเนี่ยไปทั้งหมดห้าสิบกิโลนะครับแสดงว่าน้ำมันกระพริบสามารถใช้ได้ห้าสิบกิโลอย่างแน่นอนนะครับผมขี่ความเร็ววันนี้นะครับโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมมีหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าบ้างแล้วก็มีแปดสิบ เก้าสิบบ้างนะครับเดี๋ยวเราคำนวณแล้วก็ จะดูว่าตกกี่กิโลลิตรนะครับ ก็เราใช้ทริปสองเมื่อเช้านะครับ ที่เราเติมไปเต็มถังนะครับ ถึงคอเหล็ก เราใช้ไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ โอเคนะครับ เราเติมน้ำมันถึงเหล็กนะครับ ผมเท่าเมื่อเช้านะครับ ขึ้นมาบนเหล็กอย่างนี้เลยนะครับ เท่าเมื่อเช้าเป๊ะนะครับ ซึ่งน้ำมันที่เราใช้ไปนะครับ ทั้งหมด สิบหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณกันดูนะครับ จากตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ สิบหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ลิตร แล้วก็ใช้ไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า กิโลนะครับ เดี๋ยวลองคำนวณดูกันนะครับว่าจะตกกี่กิโลลิตรนะครับ แล้วก็จะตกกิโลละกี่บาทนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันดูนะครับ